สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการคลินิคไทยจีน ออกอากาศทุกวันพุธนะครับ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาและรีรันเทปตอน ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ วันนี้เป็นการบันทึกเทปนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวอาการของโรคที่เกิดจากเข่า ท่านผู้ชมมีอาการนั้นหรือเปล่าครับปวดเข่าเดินมีรู้สึกแป๊บๆนะครับ อาการพวกนี้ เป็นเฉพาะโรคเกี่ยวกับผู้สูงอายุหรือเปล่านะครับวันนี้เราได้เกียรตินะครับจากผู้เชี่ยวชาญ จากบริษัทภูมิสิทธิ์นะครับมาให้ข้อมูลให้ความรู้กับเรานะครับ กับคุณหมอครับผมคุณหมอไอซ์นะครับคุณหมอณัฐ
ครับผม ณัฐนภูมินทร์
ณัฐนภูมินทร์นะครับคุณหมอสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาการปวดเข่านี่เป็นเฉพาะผู้สูงอายุป่ะครับคุณหมอ
อ่าไม่เสมอไปครับ
ครับ
เพราะว่าอาการปวดเข่าเนี่ยเป็นได้สำหรับอ่าทุกวัยนะครับวัยรุ่นก็เป็นได้อ่านักกีฬาก็เป็นได้
โอ้ครับ ครับ
อ่าคุณผู้หญิงที่อ่าชอบเดินช้อปปิ้งบ่อยๆอ่าก็เป็นได้เหมือนกันแต่ทีนี้ว่าอาการปวดเข่าเนี่ย
ส้นสูงนี้ครับ
มีมาได้จากหลายสาเหตุ นะครับผม
อืมสาเหตุอะไรครับคุณหมอ
อ่าสาเหตุอ่าถ้าเป็นหลักๆก็คือจะมีในเรื่องของอิริยาบถ การนั่งงอเข่าเป็นเวลานานๆการจำกัดอ่าการเคลื่อนไหว
อืม
นะครับอ่าอิริยาบถเดิมๆนานๆ อายุ
อืมครับ
ก็เป็นไปได้
แล้วไอ้ที่ถ้าถ้านั่งนานๆคือไอ้ นั่งนานๆแล้วมันมีวิธีปรับปรับแก้ไหมครับคุณหมอ
อ่า คนไข้ที่มาหาผมเนี่ยอ่าจะเยอะมากเลยจะเป็นอ่าคนไข้ที่อ่าเดินทางเดินทางนานๆเช่นนั่งรถไฟนานๆนั่งรถตู้นานๆหรือแม้กระทั่งนั่งเครื่องบิน
ครับ อืมครับผม
นะครับ พวกนี้จะมีอาการปวดเข่าเพราะว่าอ่าการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อเนี่ยองศาเข่าเนี่ยจะถูกจำกัด
อืมครับ
อยู่กับ ที่นั่งของเรา อ่าคนไข้จะมีปัญหาทางด้านนี้ค่อนข้างมากแล้วก็ไม่รู้จะรักษายังไงไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงก็
อืม ครับผม
มาหาผมก็มีเยอะอยู่นะครับ
แล้วสมุฏฐานของโรคนี้ครับคุณหมอ มันคืออะไรครับ
อ่าทุกครั้งที่คนไข้เนี่ยเดินเข้ามา walk in เข้ามาหาเราเนี่ย
<coughs> ครับ
อ่าหมอทุกคนจะต้อง ดูสมุฏฐานคือสาเหตุของโรคของคนไข้ก่อนว่าคนไข้คนนั้นมีสาเหตุมาจากอะไรอาการปวดเข่า มาจากอายุไหมความเสื่อมไหม
อืม
มาจากการเล่นกีฬาได้รับอุบัติเหตุมา
อืม
หรือแม้กระทั่งความเครียด
ครับ
ของกล้ามเนื้อนะครับ
อืมครับผม
ก็มีผลทำให้ปวดเข่า อ่าแต่ทีนี้เนี่ยอ่า คลินิกของเราเนี่ยเป็นคลินิกด้านการแพทย์ทางเลือก
ครับผม
เราจะเลือกใช้การแพทย์ทางเลือกเป็นหลัก
อืม
การแพทย์แผนตะวันออกการแพทย์แผนไทยการแพทย์แผนจีน
ครับผม
อ่าในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ย อ่าเขาจะกล่าวว่าอาการ ที่มีอาการปวดเนี่ยเกิดจากอ่าการติดขัด
ครับ
แผนจีนเขาก็จะบอกเหมือนกันว่าติดขัดแสดงว่าไม่โล่ง
อืม ครับ
อ่าไม่โล่งเราก็ต้องทำให้มันโล่ง
แล้วโล่งยังไงครับคุณหมอ
อะไรนะครับ
ต้องทำยังไงให้มันโล่งอะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะบอกกันในตอนท้ายว่าวิธีการรักษาเป็นยังไงแต่ว่าอ่าเราจะมาพูดในเรื่องของสาเหตุของอาการปวดเข่า
อ๋อครับผม ครับผม สาเหตุก่อนนะครับ
กันก่อน สาเหตุหลักๆที่พบบ่อยผมจะใช้คำว่าออ่างแล้วกันหนึ่งอิริยาบถ
อิระเยียบ
อ่าการนั่งงอเข่าเป็นเวลานานๆ
ครับ
อ่าท่านผู้ชมอาจจะเป็นคนที่ขับรถขับรถนานๆขับรถตู้
ครับ โอ้
ขับรถบัส
ขับแท็กซี่
อ่าคนที่เดินทางนั่งรถไฟนานๆแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งคือคนที่เดินขึ้นลงตึกแม่บ้าน
นะครับ โอ้ ครับผม นี่คือสาเหตุ
ทำความสะอาด
ครับผม
อ่าการเดินขึ้นลงตึกเนี่ยเข่าเป็นอวัยวะที่รับน้ำหนักเต็มๆในทางสรีรวิทยา
ครับ อืม
อ่าแม้กระทั่งตัวกระดูกกระดูกในข้อเข่าเนี่ย
ครับคุณหมอ
เขาจะบดกันมากเพราะว่าเขารับน้ำหนักจากอ่าเกือบสี่เท่าของร่างกายมาอยู่ที่เข่า
อืม ครับผม
หมดเลยอิริยาบถอย่างเงี้ยจะทำให้เกิดอาการปวดเข่าเคยเป็นไหมครับปวดเข่าเข่าล้าเสียวแป๊บๆในข้อเข่าใช่ไหม
อืม ครับผม
อ่าอย่างเงี้ยจะเป็นอาการที่พบได้บ่อยแล้วก็คนไข้ที่มาหาเราเนี่ยจะเป็นมากอีกอย่างหนึ่งคือออกกำลังกายอออกกำลังกายนักกีฬาจะพบได้บ่อยอ่าคนที่ติดตามกีฬาบ่อยๆจะพบว่าอ่าอย่างนักฟุตบอล
ครับ
เขาจะมีอาการที่เข่าเยอะมากเพราะว่า
เช่นไรครับคุณหมอ
ได้รับบาดเจ็บ
อ๋อ
ในทางแพทย์แผนโบราณเนี่ยมีวิธีแก้
ครับผม
มากมายเลยแล้วได้ผลดีด้วยแต่ตอนฝรั่งเนี่ยเขายังไม่ค่อยรู้เทคนิคอันนี้
ครับ อ๋อ
มันอยู่ในหัวคนไทย
ครับผม
ก็คืออย่างอ่านักกีฬาอย่างคนดูบอลอังกฤษจะพบว่านักกีฬาที่ปวดเข่าเนี่ย
ครับ
แก้ปัญหาอะไรไม่ได้นอกจากกินยาแก้ปวด
แล้วก็ฉีดสเปรย์อ๋อ
ผ่าตัด แล้วก็เจ็บเรื้อรังสุดท้ายก็โดนพักค่าตัว
โอเค
drop ลง
<laughs>
แต่ถ้ามาหาแพทย์ทางเลือกหรือแพทย์แผนไทยเนี่ย
ครับผม
มีหลายอย่างมีทั้งการประคบการใช้อาหารเป็นยา
อืม โอ้โฮ
การใช้ยาไทย
แล้วมันใช้เวลานานไหมคุณหมอ
อ่า
ในการรักษาแบบแผนไทยเนี่ยครับ กับโรคหัวเข่าเนี่ย
อ่าแผนไทยนี่ช้าแต่ชัวร์นะครับอ่า slow but sure ครับ
ชัวร์ โอ้โฮแล้ว อ๋อ แล้วมัน มันสามารถบอกได้ไหมว่า แล้ว หรือว่าแล้วแต่อาการของโรคครับว่า ระยะเวลาการรักษา
อ่า อาการปวดเข่าที่เกิดจากการเล่นกีฬาหรือได้รับอุบัติเหตุเนี่ย
ครับผม
อ่าเริ่มแรกเนี่ยเกิดจากความอ่าไม่รู้ของคนไข้
ครับ
คืออย่างเช่นอ่าโดนเล่นฟุตบอลกระแทกที่เข่า
ครับผม
นะครับแล้วก็กินยาแก้ปวด
อืม
ตามจริงเนี่ยเราต้องประคบเย็นประคบร้อน
ครับ
แล้วก็อ่านวด
อืม
เพื่อว่าให้กล้ามเนื้อเนี่ยที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่เสียหายไปเนี่ยให้เขามีความยืดหยุ่นมีความการทำงานให้แบบกลับมาเหมือนกับกล้ามเนื้อชุดเดิมที่เสียหายไป
อืม ครับคุณหมอ
การประคบเนี่ยจะช่วยให้กล้ามเนื้อที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมีการผ่อนคลายมีการยืดได้องศาของกล้ามเนื้อที่เขาเคยทำงานอ่ะอย่างเขาเคยยืดได้สี่สิบห้า
ครับผม
องศา แต่กล้ามเนื้อที่สร้างขึ้นมาซ่อมแซมใหม่เนี่ยเขายังไม่รู้งาน เขาก็จะยืดได้น้อย เราก็จะเกิดอาการติดขัดปวดเข่า ทีนี้ถ้าได้รับอุบัติเหตุมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื้อรัง
อืม แล้ว รัก เวลาการรักษานี่ต้องนานเลย
คือปล่อยปล่อยตัวเองไว้ไม่ได้รักไม่ได้รักษาเนี่ยแล้วปล่อย้ไว้นานสามเดือนหกเดือน
โอ ครับผม ครับ
อาการก็จะเริ่มฟ้อง
กลายเป็นเรื้อรังไปเลย
กลายเป็นเรื้อรัง แล้วก็จะมีอาการปวดเข่าอ่าปวดในสะบ้าเข่า
ครับ
อันนี้จะพบมากแล้วก็มาหาหมอ
อืม ครับผม และ อ ที่สามอะครับคุณหมอ
อ่า ตอนแรกมีอะไรนะ อิริยาบถ
อิริยาบถ
ออกกำลังกายอ่า
ครับผม
อารมณ์ก็ได้
อารมณ์
อารมณ์เนี่ยก็คือความเครียด อ่ะอย่างเช่นเราเครียดแล้วปวดศีรษะ เข่าก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราเครียด
อืม
เพราะเข่าก็เป็นกล้ามเนื้อเหมือนกันถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าอารมณ์เราเครียดมากๆเนี่ย เครียดในที่นี้หมายถึงว่าใช้งานเขามากเกินไป เช่นเดินมาก ช้อปปิ้งมาก
<chuckles> โอ้โฮ
อ่า กล้ามเนื้อเขาก็เครียด ก็ส่งผลให้อาการปวดเข่า
อืม
ได้เช่นกัน
ครับคุณหมอ
อ่า มีอิริยาบถ มีออกกำลังกาย อุบัติเหตุ อารมณ์ อาหาร
อืม
อาหารก็สำคัญนะครับ อ่า โรคที่เกิด อ่า อาการปวดเข่าที่เกิดจากอาหารมีอะไรบ้าง
เช่นไรครับคุณหมอ
อ่า ลองนึก ถ้าผู้ชมลองนึก ไม่ยากครับดูใกล้ๆ
<chuckles> ครับ
แผนปัจจุบันเขาจะบอกว่า รูมาตอยด์
อ
รูมาติซัม
ืม
ใช่ไหม
ครับ
อาร์ เอ หรือแม้กระทั่งเกาต์
อืม
พวกนี้มีผลมาจากอาหารเช่นกัน เช่น อาหารที่มีกรดยูริกสูง
สัตว์ปีก เงี้ยครับ
อ่า ผงชูรส
อ๋อ
อ่า อย่างนี้
ครับผม ครับ
ส่งผลทำให้เกิดอาการปวดเข่าได้
โอ้
ใช่ไหมเพราะพวกนี้มันจะเป็น
ครับผม
อ่า สะสมตามข้อ
ครับ
เป็นผลึกแหินปูน เป็นผลึกแคลเซียมสะสมตามข้อ
อืม ครับคุณหมอ
ก็ไอ้พวกเกาต์พวกรูมาตอยด์
ครับ
เข่าก็เป็นข้ออย่างหนึ่ง
อืม
อาหารก็มีผล
ถือว่าสำคัญมากแล้วคนไทยนี่
อ่าในทางการแพทย์แผนตะวันออกหรือการแพทย์แผนไทยเขาก็บอกว่า อ่า การกินอาหารเนี่ย ก็จะส่งผลต่อธาตุต่างๆ
อืม
ยอดกระถินอย่างเงี้ย ก็เป็น อ่า มีกรดโฟลิกสูง มันก็สะสมตามข้อตามอะไรก็ทำให้ปวด คนโบราณเขาเลยเรียกว่าของแสลงห้ามกิน
อืม ครับอ๋อ
นะครับ อาหารแล้วอะไร อายุ อันนี้เด่นมากเพราะว่าคนที่ดูรายการนี่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนที่อยู่บ้านนะ
อายุ อายุเด่นมาก
เป็นผู้สูงอายุใช่หรือเปล่า
<laughs>
<laughs> อ่า อายุ อ่า ผู้ป่วยที่มาหาเราที่คลินิกเนี่ย อ่า พบมากเลยคือผู้สูงอายุ
ครับ
ผู้สูงอายุนี่โหเต็มเลย อะไรล่ะ ข้อเข่าเสื่อม ใช่ไหมล่ะ
อืม
กระดูกสะบ้าเคลื่อน
ครับ
ใช่ไหม หรือแม้กระทั่ง อ่า อะไรล่ะ เข่าโก่ง เข่างอ พวกเนี้ย มันเกิดจากการผิดปกติหมด มันทำให้ปวดเข่าได้ทั้งนั้น
อืมครับ
ใช่ไหมล่ะ ทีนี้อ่าที่มาพบบ่อยอ่ะข้อเข่าเสื่อมอ่าเป็นกระษัยเป็นอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้ปวดเข่า ผ
ครับผูม
้สูงอายุอาจจะเป็นกันเยอะจะมีปัญหาโอ้ยหมอปวดเข่าจังเลยอ่าอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดจากความเสื่อมเนี่ยเราต้องใช้ยาช่วย
ยา
อ่าใช้ยาแต่ทางคลินิกเราเนี่ยจะเน้นอ่าชูศาสตร์ศาสตร์หนึ่งขึ้นมาเด่นๆเลยในการรักษาคือการนวด
คืออะไรครับคุณหมอ นวด
อ่าการนวดรักษาเนี่ยเป็นภูมิปัญญาที่สุดยอดเลย ถ้าเราเอามาใช้อย่างถูกวิธี
ครับผม
เดี๋ยวเราจะพูดในในในเนื้อหาถัดไปนะครับ ก็คืออายุเนี่ยมีผลต่ออาการปวดเข่าเป็นอย่างมาก
อืม
อ่าความเสื่อมของร่างกายอ่าความเสื่อมของอวัยวะ น้ำเลี้ยงไขข้อน้อยลง
แล้วที่ที่นวดมีร้านนงร้านนวดทั่วไปนี่ไปนวดกันได้ได้เลยไหมครับคุณหมอ
ก็คือการนวดทั่วไปเนี่ยมันก็เป็นการนวดที่ช่วยผ่อนคลาย
อืม
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
คือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อเนี่ยก็คือเป็นการกระตุ้นให้เลือดเนี่ยไปไหลเวียนแล้วร่างกายเขาก็จะซ่อมแซม
ครับ
ตัวอวัยวะของเขาเอง แต่ถ้าเราอยากจะนวดเพื่อว่าให้ลดอ่าการนวดเนี่ยมันมีหลายอย่าง นวดเพื่อลดปวด
อืม
นวดเพื่อฟื้นฟูร่างกาย
ครับ
หรือแม้กระทั่งนวดเพื่ออ่าคลายกล้ามเนื้อ
ครับผม
เราก็ต้องเลือกใช้การนวดที่ถูกวิธี
แปลว่าศาสตร์การนวดก็มีหลายแขนงออกไปอีกทีหนึ่ง
อ่ามีหลายแขนงเราก็ต้องเลือกใช้เช่นการนวดรักษาเนี่ยก็เป็นศาสตร์การนวดอย่างหนึ่งที่คลินิกเราเลือกนำมาใช้
เฮ้ ครับผม แล้วการนวดรักษานี่ต้องใช้ระยะเวลานานไหมครับคุณหมอ
ก็แล้วแต่อาการนะครับ
อืม
ทีนี้ยังอ่ายังพูดไม่จบเรายังยังยังมีอีกอหนึ่ง
อ๋อ อะไรครับคุณหมอ
อ่าออะไรนะอิริยาบถออกกำลังกายอาหารอากาศ
อากาศ
อ่าอย่าเคยใครเคยไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวจีนญี่ปุ่นเกาหลีผู้สูงอายุ
ครับผม
หนาวเขาจะบ่นว่าปวดข้อปวดกระดูกอ่า
ปวดกระดูกปวดกระดูกอ๋อ ครับผม
อากาศมันก็เป็นองค์รวมอะครับอ่าสมมติฐานของอาการปวดเข่าเนี่ยอ่าการแพทย์แผนตะวันออกหรือการแพทย์ทางเลือกเนี่ยทุกทุกอย่างมีมีมาจากหลายสาเหตุประเทศอายุ
ครับ อืม
การหรือแม้กระทั่งอ่าปัจจัยภายนอก
ประเทศอายุคืออะไรครับคุณหมอ
ไม่ประเทศคือภูมิอากาศภูมิประเทศ
อ๋อ ภูมิประเทศแตกต่าง
อ่า แตกต่างกันก็ส่งผลต่อ
ส่งผลให้เกิดอาการ
สมมติฐานของโรค
ก็คืออาการเกิดของโรคได้นะครับท่านผู้ชม
อ่าอายุก็ส่งผลต่อการเกิดของโรค
อายุ อ๋อ ครับ
กาลเวลาตอนเช้าเช้ามืดคนจะปวดเข่าเพราะว่าอากาศเย็น
อ๋อทำไมครับคุณหมอ อ๋อ
อ่าอากาศเย็นอ่าก็ปวดเข่าได้ใช่ไหมคนแก่ก็จะบ่นว่าเช้ามาปวดเข่าลุกไปใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผม <chuckles>
ลุกไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบ่นทีนี้คลินิกเนี่ยมันแตกต่างยังไงคือเวลาคนไข้เดินเข้ามาหมอจะต้องรู้สมุติสมุฏฐานเหล่านี้ว่ามันเกิดมาจากอะไรมันถึงจะรักษาได้
ครับผม แล้ว แล้ว แล้ว
เพราะว่าการรักษามันแตกต่างกัน
อืม แล้วคุณหมอพอจะทราบไหมครับว่า โรคเนี้ยมันคือสมุฏฐานอะไร
อ่าอาการปวดเข่าเนี่ยในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยอ่าหรือในตำราคัมภีร์โบราณเนี่ย
ครับ
เขาก็ระบุไว้ว่าหลายๆอย่างลึกลงไปแต่ทีนี้ถ้าเราเอาอย่างผิวเผินเนี่ยอ่าแพทย์แผนไทยจะต้องรู้คืออะไร
ครับผม
รู้ที่มาของโรครู้ชื่อโรค
อืม
อ่ารู้วิธีการรักษา
ครับ
รู้ว่ายาใดรักษาโรคใด
อืม ครับ
ทีนี้รู้ที่มาของโรคเนี่ยถ้าเป็นแพทย์แผนไทยเขาจะอ่าเอาเรื่องธาตุเป็นหลักก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ
ครับ ครับผม
อาการปวดเข่าเนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆเขาจะบอกว่าอ่าเกิดจากธาตุไฟธาตุไฟคืออ่าไฟที่ไปกระตุ้นนะนะ
ครับผม
อ่ามันหย่อน
ไฟเลย ไฟกระตุ้นแล้วหย่อน
อ่ามันทำงานน้อยลง
<laughs> คือยังไงครับคุณหมอ
อ่ามันทำ มันทำงานน้อยลงทีนี้ธาตุไฟเนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นธาตุลม
อืม
ธาตุลมเนี่ยจะเป็นตัวไหลเวียนเป็นตัวโฟลว์คือการไหลเวียนของอ่าลม
ครับผม
ไม่เฉพาะในข้อเข่าหรอก
ครับ
ลมทั่วร่างกายอ่ะธาตุไฟไปกระตุ้นธาตุลม
อืม ครับ
ธาตุลมเนี่ยจะไปพัดให้ธาตุน้ำเนี่ยทำงานอย่างปกติ
คือพูดง่ายๆตามความเข้าใจของผมนะครับคุณหมอ คือไฟเนี่ยไปทำให้เกิดลม
อ่าไฟทำให้เกิดลม
แล้วเอาลมดันน้ำก็คือน้ำเลือด
ดันน้ำ อ่าน้ำเลือดน้ำเลี้ยงไขข้อน้ำเหลือง
ไปเลี้ยงใช่ไหมครับคุณหมอ อ๋อ
ทุกอย่างที่เป็นน้ำ
ครับผม
อ่าไปเลี้ยงธาตุดินก็คือตัว
ธาตุดินก็คือตัว
อวัยวะที่จับต้องได้
อวัยวะภายใน อ๋อครับ
ก็คือจะมีอะไรกล้ามเนื้อในชุดของข้อเข่าแคปซูลเนี่ยเขาก็จะมีชุดทีมงานของเขา
ครับ อ๋อ
มีกล้ามเนื้อ
มีกล้ามเนื้อครับ
มีเยื่อหุ้มไขข้อ
ครับ
มีกระดูกอ่ามีเอ็น
ครับผม
พวกนี้มันเป็นธาตุดินธาตุดินเนี่ยต้องการธาตุทั้งสามเนี่ยมาคอย
คอยประคองไว้
ไม่คอยทำงานร่วมกันเพราะว่ามันเป็นองค์รวมไง
อ๋อครับ ครับผม
ทุกอย่างต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกันเมื่อมีอะไรบกพร่องไปเนี่ยมันก็จะเกิดการผิดปกติของระบบทำงานของเขา
โอ้โหครับ ครับ
ทีนี้วิธีการรักษาเนี่ยคือเราในทางการแพทย์แผนไทยหรือแพทย์ทางเลือกเนี่ยก็แค่เข้าไปว่าเขาทำงานผิดปกติระบบเนี่ยคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่เนี่ยเขาทำงานผิดปกติ
ครับ
เราก็กลับไปทำให้เขาทำงานกลับมาปกติคือไปกระตุ้นให้เขากลับมาทำงานปกติ
อืม ครับ
เมื่อเขาทำงานปกติแล้วเนี่ยอ่ามันก็จะสมบูรณ์ขึ้นมาเอง
ก็คือธาตุนี่เองแต่ละธาตุ
ธาตุก็จะสมบูรณ์ขึ้นมาเอง
ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคแล้ว
แต่ถ้าทีนี้เนี่ยถ้ามันเป็นในเรื่องของความเสื่อมคือ
ความเสื่อม
แก้กลับมาไม่ได้แล้วคือทีมทีมงานเนี้ยระบบเนี้ยล้มไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวช่วย
ความ ครับ อ้าว
เช่นยาไปทดแทนน้ำไม่พอเราก็เติมน้ำให้เขา
เติมน้ำคือยังไงครับคุณหมอ
ก็คือ
ดื่มน้ำเข้าไปเลย
จ่ายยาเพื่อไปส่งเสริม
อ๋อ ครับผม
ธาตุน้ำให้เขาทำงานผิดปกติให้ให้เพิ่มให้กลับมาปกติ
ครับ ไปเพิ่ม เพิ่มน้ำในร่างกาย
อ่า
แต่ไม่ได้ดื่มน้ำใช่ไหมคุณหมอ
ไม่ใช่
โอเคครับ
พูดให้เห็นภาพชัดเจนเช่นน้ำเลี้ยงไขข้อ
ครับ
น้อยลง
ครับผม
ตามวัยเราก็ไปเติมน้ำเลี้ยงไขข้อให้กลับมาปกติ กล้ามเนื้อทำงาน อ่าไม่มีแรง เราก็ไปเติมพลังให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานกลับมามีแรง กระดูกสึกหรอไป เราก็จ่ายยาเพื่อไปเติมซ่อมแซมกระดูก
ครับ
ให้กลับมาทำงานได้อย่างปกติ คือไปทดแทนให้เขากลับมาได้ทำงานได้ปกติ
อืมครับ
แล้วร่างกายเขาก็จะค่อยๆฟื้นฟูตัวเองกลับมา
อืม
อาการปวดเข่าอะไรเหล่านี้ก็ จะค่อยๆหายไป
นี่นี่คือสาเหตุนะครับ
อ่ามีทั้งสาเหตุแล้วก็วิธีการรักษาเบื้องต้น
สาเหตุ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดเพิ่มเติมลงลึกเข้าไปอีก
อ่าโอเค
เป็นอ่าอาการหรือแบบตัวอย่างเราจะยกตัวอย่างให้ดูว่าอาการเหล่านี้
โอเคครับ
อ่าเราเราจะแก้กันยังไง
ได้ครับครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เดี๋ยวเราคงต้อง มาเบรกช่วงตอบเบรกช่วงนี้ก่อนแล้วคงเดี๋ยวมาเบรกมาเบรกที่สองช่วงต่อไปนะครับพบกับคุณหมอครับ